มาออกแล้ว ขณะนี้เฉลิมฉลองเป็นตัวนำ หยาดเพชรเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นพัชระนิววอริเออร์ ออสการ์และฉันรักคุณที่ป้าย3ขณะนี้ เฉลิมฉลองยังเป็นตัวนำหยาดเพชรเป็นตัวที่สองนิววอริเออร์ที่สามถัดไปเป็นออสการ์ พัชระ ที่โค้งป้าย10จอกทางตรงขณะนี้ เฉลิมฉลองยังเป็นตัวนำหยาดเพชรเป็นตัวที่สองนิววอริเออร์ที่สาม ขณะนี้เฉลิมฉลองยังเป็นตัวนำนิววอริเออร์เป็นตัวที่สอง ขณะนี้ หยาดเพชรได้นอแรงขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้หยาดเพชรเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่สองหยาดเพชรหมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 3.43 วินาที เฉลิมฉลองหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 3.80 วินาที ออสการ์หมายเลข2ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 3.89 วินาที